โละทิ้ง บุรีรัมย์ปล่อยเชโปวิช เปิดทางไมคอน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยกเลิกสัญญากับมาร์โก เชโปวิช กองหน้าชาวเซอร์เบียแล้ว เพื่อเปิดทางให้ไมคอน มาเกวส ดาวยิงชาวบราซิลเข้ามาเสียบแทน ความเคลื่อนไหวของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับ ห้า ของไทยลีกเลกแรก ล่าสุดได้ทำการยกเลิกสัญญากับมาร์โก เชโปวิช กองหน้าชาวเซอร์เบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่หลายคนคาดกันไว้ โดยกองหน้าต่างชาติที่จะมาแทนมาร์โก เชโปวิช ก็คือไมคอน มาเกวส ดาวยิงชาวบราซิลวัย สามสิบ ปี ที่อเล็กซานเดร์ กามา กุนซือปราสาทสายฟ้าเป็นผู้หามาด้วยตัวเอง ทำให้ตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ปล่อยตัวนักเตะต่างชาติคนเก่าๆออกไปหมดแล้ว เหลือเพียงเควิน อินเกโซ กองกลางชาวฟิลิปปินส์คนเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อกับทีม สำหรับผลงานของมาร์โก เชโปวิช ตลอด สี่ เดือนที่ย้ายมาเล่นให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตั้งแต่เดือนกันยายน หกสาม ยิงไปทั้งหมด ห้า ประตู จาก เก้า นัดในไทยลีก